สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับ หัวข้อน่าเกลียดน่าชัง สุภาษิตบทที่ สิบห้า ข้อ เก้า ทางของคนชั่วร้ายเป็นที่น่าเกลียดน่าชังแก่พระเจ้า แต่พระองค์ทรงรักบุคคลผู้ตามติดความชอบธรรม ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเราสอนเราให้เราเข้าใจแผนการพระองค์ผ่านพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้ เราจะอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ วันนี้บอกงี้ครับว่า น่าเกลียดน่าชังคำนี้เป็นไงครับ มีใครเคยไปชมเด็กไหมครับ โอ้ยเด็กอะไรน่าเกลียดน่าชัง ฟังแล้วผิวเผินเหมือนเป็นคำชมเลยนะครับ เคยมีใครได้ยินอะไรทำนองนี้ไหมครับ แต่ฟังดีๆมันไม่ใช่นะครับ เขาบอกเด็กคนนี้น่ารักน่าชังหรือเปล่าใช่ไหมครับ ไม่ใช่น่าเกลียดน่าชังนะครับ แต่พอพอตอนแรกเห็นประโยคนี้รู้สึกว่าเหมือนเออมันเป็นคำชมด้วยเนี่ยน่าเกลียดน่าชังจังเลย แล้วโดยเฉพาะถ้าคนเข้ามาพูดครับว่า โอ้ยคุณเนี่ยเป็นคนน่าเกลียดน่าชังจังเลย เป็นไงครับ รู้สึกโอ้ยเขาพูดเพราะเขาพูดหวานครับ แต่ว่าเอาละครับมันไม่ค่อยเกี่ยวกับพี่ตอนนี้ครับ เพราะมีกำลังบอกว่าทางของคนชั่วร้ายเป็นที่น่าเกลียดน่าชังแก่พระเจ้า ทางของคนชั่วร้ายเป็นที่น่าเกลียดน่าชังแก่พระเจ้านะครับ แต่พระองค์ทรงรักบุคคลผู้ตามติดความชอบธรรม เรารู้อยู่แล้วพระเจ้ารักคนที่มีความชอบธรรม คนที่ตามติดความชอบธรรมนะครับ ผมอยากจะให้เราดูเวอร์ชัน สองพันสิบเอ็ด นะครับ เขาเปลี่ยนไปเลยนะครับ เราจำรูปแบบนี้นะครับ ทางคนชั่วร้ายเป็นที่น่าเกลียดน่าชังแต่พระองค์ทรงรักนะครับ เรามาดู สองพันสิบเอ็ด นะครับ เขาบอกว่า ไม่เออไม่ใช่สิ ข้อ เก้า ครับ พระยาเวห์ทรงเกลียดชังทางของคนอธรรม ใช่ไหมครับ พระยาเวห์พระเจ้าทรงเกลียดชังทางของคนอธรรม แต่พระองค์ทรงรักผู้ติดตามความชอบธรรมนะครับ ฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ เขาขึ้นต้นที่ทางของคนชั่วร้ายเป็นที่น่าเกลียดน่าชัง แต่พระเจ้าทรงรัก อันนี้ขึ้นมาถึงว่าพระเจ้าเกลียด มันทำให้อาจจะเห็นภาพชัดกว่า เวลาพูดบอกว่าทางของคนชั่วร้ายพระเจ้าเกลียดนะ มันอาจจะไม่กระตุ้นความรู้สึกเราได้ วันนี้กลับมาที่พระเจ้าเกลียดทางของคนชอบธรรมนะครับ แต่พระเจ้ารักคนที่ติดตามความชอบความความชอบธรรม พระเจ้าเกลียดทางของคนอธรรมนะครับ เป็นไงครับ ก็ได้ความเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมครับ ตำแหน่งที่วางของเรื่องเนี่ยมันก็ช่วยประโยคนั้นได้นะครับ และถ้าวันนี้คุณเปิดพระคัมภีร์มาถึงพระเจ้าบอก พระเจ้าเกลียด เรามันค้างไว้เราอาจจะคิดเกลียดใครเกลียดใคร เกลียดคนที่ อยู่ในทางของคนอธรรม ไม่ใช่เป็นคนชอบธรรมใช่ไหมครับ พระเจ้ารักคนที่อยู่ในทางชอบธรรมครับ เอาละครับ เรามาดูอีกฉบับหนึ่งครับ ฉบับ อมตะธรรมครับ อมตะธรรมบอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรง ชิงชังวิถีทางของคนชั่ว ชิงชังนะครับ แต่ทรงรัก นะครับ ชิงชัง ผมอยากให้ดูอีกเวอร์ชันหนึ่ง Easy Read ครับ คำนี้จะใช้คำชอบ ขยักขยงครับ ข้อเก้าบอกว่าพระยาเวห์ ขยักขยงทางของคนชั่วครับ แต่พระองค์ทรงรัก คนที่ติดตามสิ่งที่ถูกต้องก็คือความชอบธรรมนะครับ เอาละครับ เราเห็นคำว่าขยักขยงครับ คำว่าอะไรนะ ชิงชังนะครับ คำว่า น่าเกลียดน่าชังนะครับ คำว่า เกลียดชังใช่ไหมครับ ทุกอย่างบอกเราหมดว่าถ้าเราเองจะอยู่ในทางของคนอธรรมเนี่ยพระเจ้า จะเกลียดทางนั้นครับ พระเจ้าไม่ได้เกลียดเรานะครับ พระเจ้าไม่เคยเกลียดมนุษย์เลยนะครับ พระเจ้ารักมนุษย์นะครับ พระเจ้าสร้างเราขึ้นมา แต่ว่าสิ่งที่เราเอามาใส่ในตัวเรา ทำให้พระเจ้า ไม่สามารถที่จะ เข้ามา มารักเราได้ เพราะเราเอาความเกลียดใช่ไหมครับ เอาเอาความอธรรม มาครอบคลุมเราเป็นเสื้อสวมเรา เป็นหน้าตาของเราทำให้พระเจ้า ที่ เกลียดชังความบาปอยู่แล้วไม่สามารถที่จะเข้ามาช่วยเราได้ และเมื่อ ความบาปคนบาปคนอธรรมเป็นที่เกลียดชังในพระเจ้า ดังนั้นสิ่งต่างๆที่ พระเจ้าจะช่วยเราจะเป็นไงครับ พระองค์ไม่สามารถที่จะอ้อมอ้อมอ้อมไปข้างหลังเพื่อจะรอให้มีช่องว่างตรงไหนที่ไม่มีความอาธรรม ไม่มีสิ่งที่พระเจ้าเกลียดชังอยู่เพื่อจะช่วยเราได้พระเจ้าต้องใช้คนอีกมากมายมาช่วยกันงัดเราออกมาจากสิ่งเหล่านั้นขอพระเจ้าช่วยเราวันนี้ครับที่เราเองจะเห็นภาพของสิ่งที่พระเจ้าทรง รับไม่ได้เลยครับคือความบาป สิ่งที่พระเจ้าเองจำเป็นต้องปิดหน้าและไม่มองแม้กระทั่งพระเยซูคริสต์นะครับ พระองค์เบือนพระพักตร์จากพระเยซูคริสต์เวลาที่พระองค์แบกบาปความผิดของคนทั้งโลก เราอย่าเป็นคนนั้นเลยครับใช่ไหมครับเพราะพระเจ้ารักเรายังไงเราทำผิดกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งพระเจ้าก็ยังรักเราอยู่แต่เมื่อไรก็ตามที่เราเองเข้าไปอยู่ในทางของคนอธรรมครับ เอาตัวเราไปนั่งไปนอนไปยืนนะครับเดี๋ยวนี้จะเป็นหัวข้อต่อไปในช่วงเดือนหน้านะครับ คุณจะได้ เป็นคนที่ สวม บุตรบุคลิกใหม่ของคุณนะครับเหมือน ลูกของเราหรือคนที่เรารักมากครับดันไปใส่หน้ากากผีมามาเจอเราวันนั้น มาถึงปุ๊บเรามีไม้เบสบอลอยู่เราอาจจะตีเข้าไปโดยที่เราไม่รู้เรามองไม่เห็นความเป็นตัวของเขาครับ และเราอย่าเอาตัวเราเองไปสวมความ อธรรมนะครับไปใส่สิ่งที่ทำให้พระเจ้าจำเป็นต้องเกลียดชังเรานะครับวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับพระคัมภีร์กำลังพูดถึงคนที่ ทำให้พระเจ้าเกลียด คนที่เลือกไปเดินอยู่ในทางที่พระเจ้าเกลียด แค่พระเจ้าไม่รักก็เจ็บปวดแล้วนะครับจะไปทำให้พระเจ้าเกลียดอีกทำไม วันนี้ขอเชิญชวนเราทุกคนนะครับ ที่เราเองจะมีโอกาสได้ทำตัวของเรา ให้หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นคนที่ให้พระเจ้าไม่สามารถจะรักเราได้เนี่ยครับ ด้วยการที่ใฝ่ใจอยู่ในทางของคนชอบธรรมนะครับ เราจะเป็นคนชอบธรรมได้ยังไงครับ ไม่มีทางอื่นเลยนะครับ ไม่มีทางใดทำให้เราเป็นคนชอบธรรมได้นอกจากการที่เราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ครับ มันอาจจะมีคนบอกคุณว่าให้คุณทำดีมากๆครับถึงแปดสิบกิโลกรัมแล้วคุณจะได้เป็นคนชอบธรรมได้แต่ว่าไม่มีมาตรฐานนั้นนะครับไม่มีมาตรฐานแปดสิบกิโลกรัมอยู่ในโลกนี้ครับ ไม่มีความดีใดๆที่เราสามารถทำได้จนกระทั่งมากพอที่จะยกตัวเราให้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ได้ครับ มีทางเดียวครับก็คือเราจะต้อง รับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเพื่อเรา สวมสภาพของการ ยอมรับตัวเองว่าตัวเองเป็นคนบาป ต้องการได้รับการช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์ คุณสามารถทำสิ่งนั้นได้ครับด้วยการอธิษฐานง่ายๆครับว่าข้าแต่พระเจ้า ฉันเป็นคนบาปและฉันต้องการได้รับการอภัย ฉันเชื่อว่ามีทางเดียวคือพระเยซูคริสต์เป็นทางนั้นเป็นทางเดียวเป็นชีวิต ที่จะนำฉันไปถึงพระบิดาคือพระเจ้าได้ และฉันขอตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในใจมาลบล้างความผิดบาปทั้งหมดของฉัน เพื่อฉันจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์นิรันดร์ แค่นี้เองครับคุณอธิษฐานในพระนามพระเยซูแล้วคุณจะได้รับความรอดนั้นคุณจะได้มีความเชื่อในพระเจ้านั้นแล้วคุณจะได้รับชีวิตใหม่ครับ ถ้าคุณเป็นคนนั้นนะครับที่อธิษฐานอย่างนี้ด้วยกันนะครับผมเชิญชวนให้คุณเขียนเข้ามานะครับติดต่อเราเข้ามาเราอยากจะรู้จักคุณนะครับเราอยากจะแนะนำมากขึ้นเราอยากจะช่วยเหลือคุณในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อนะครับ และก็หนุนใจเราทุกคนนะครับที่เข้ามาใช้เวลากับพระเจ้าพระเจ้านะครับ เพราะว่าพระองค์บอกกับเราอย่างนี้ครับว่า พระเจ้าทรง รังเกียจนะครับเกลียดชังขยะแขยงทางของคนอธรรมแต่พระเจ้ารักคนที่ติดตามพระองค์ติดตามความชอบธรรมอยู่กับพระองค์ทุกวันให้เราอธิษฐานด้วยกันครับพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพี่น้องบางคนที่อาจจะเปิดใจออกต้อนรับพระเยซูคริสต์และขอพระองค์นำเขามาสู่ทางที่ถูกต้องนำเขาต่อมาให้เขาได้มาเจอพวกเราได้มารู้จักกันขอพระเจ้าอยู่กับพวกเราเองที่เราจะระมัดระวังตัวเราเองอยู่ไม่เข้าไปในกรอบเข้าไปอยู่ในทิศทางโอกาสที่จะทำให้เราเองถูกความผิดบาปถูกความอธรรมเหล่านั้นครอบคลุมชีวิตของเราจนกระทั่งพระองค์ไม่สามารถที่จะเข้าใกล้เราไม่สามารถที่จะรักเราได้ เราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งเหล่านี้ที่ตักเตือนเราอยู่เสมอทุกวันทุกวัน เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรเราครับ พรุ่งนี้เราจะขึ้นเดือนใหม่แล้วครับ พบกันใหม่ในสิ่งใหม่ๆนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ